โอเคก็กราบสวัสดีสวีดานะครับผมคุณผู้ชมครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะครับผมมา เรามาดูกันนะจ๊ะสดนะครับผมนะกัดเสียงปลาแตกนะครับผมนะ มา ใครที่อยากได้สดก็ไปที่แอดมินได้นะครับผมนะแอดมินบริการดีมากครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะคุณดูมา จัดไปพี่มา วันนี้ผมเกมอะไร วันนี้ผมจะเล่นเกมอะไรดีครับ มายังไงยังไงก็เราต้องปังแน่นอนนะพี่นะมา เราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมครับมา จัดไปเลยพี่มาเราไปลุยกันนะจ๊ะเฮ้อ สายฟัดเกินนะครับผมนะคุณผู้ชมครับมา โอเคคุณผู้ชมครับผมนะเออวันนี้มีโปรนะครับผมนะฝาห้าสิบเก้าบาทนะครับผม รับไปเลยพี่นะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมนะใครที่อยากได้โปรก็ไปที่แอดมินได้นะจ๊ะเออเฮ้ย มาเราไปลุยกันนะจ๊ะถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะครับผมมายังไงจ้าคุณดูนี่หกบาทมาดิ จัดไปพี่มาดีครับสิบสองบาทมายังไงจ้าคุณดู นี่มาแล้วจ้า ยังไงจ้า นี่ ดูกันเอานะครับผมนะห้าร้อยหกสิบสี่บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับไปเราไปลุยกันต่อนะจ๊ะ scatter ข้าวไหมจ๊ะ scatter ข้าวไหมครับคุณดูมาดีครับยังไงจ๊ะนี่โอ้ยขาดวะ ยังไงจ๊ะคุณดู scatter มาอีกแล้วนี่เอาเลื่อนแบบนี้แหละมาดีครับยังไงจ๊ะคุณดู scatter มาไหมจ๊ะ นี่ยี่สิบสี่บาทสวยแบบนี้แหละมา ไปเราไปลุยกันต่อนะจ๊ะโอ้โหสิบแปดบาทมาดีครับมายังไงจ๊ะคุณดู นี่หกบาทมาดิครับยี่สิบสี่บาทมา จัดไปพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ let's go นี่มาแล้วจ้ายี่สิบมายังไงจ้าคุณดู โอ้โหเอาเลื่อนว่าแบบนี้แหละมาเวลาในเวตรงครับผมนะ ไม่มีคำตามไม่ต้องทำถึงครับผมรับทุกธนาคารรับทุกวอลเล็ตด้วยนะจ้าพี่อีกอย่างหนึ่งนะพี่หนึ่งบัตรส่งบัตรฝากง่ายถอนง่ายนะครับผมคุณผู้ชมครับมา จัดไปพี่มาดิครับไปกันยาวเลยนะจ้าคุณดูนี่ โอเคคุณผู้ชมครับผมนะถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆครับผมมา จัดไปพี่โอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go นี่มาแล้วจ้า ยังไงจ้าสิบหกบาทมา นี่ ยังไงจ้าคุณดู จัดไปพี่โอ้โหยี่สิบสี่บาทสวย วายเต็มแถวครับผมโอ้โห วายเต็มแถวครับคุณดูนี่ส่งบัตรมาดี จัดไปพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go หนึ่งพันสามร้อยเอ็ดบาทนะครับผมคุณผู้ชมครับมา scatter เข้าอีกแล้วนะ ดูกันหน่อยนะครับโอ้โหได้กำไรมา สามพัน แล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับมา ถ้าสิ้นเนี่ยผมพอแล้วนะจ๊ะผมต้องไปรีบทองเงินแล้วนะจ๊ะเฮ้ยวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมนะฝาห้าสิบเก้าบาทพี่นะรับไปเลยพี่นะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมครับมา จัดไปพี่มา ไปกันยาวๆเลยพี่นะเออมาดิครับยังไงจ้าคุณดู ยังไงโอ้โหยี่สิบสองบาทนะครับผมคุณผู้ชมครับมา จัดไปเลยพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมโอ้โหสิบแปดบาทมาดิ ยังไงจ้าโอ้โหสี่สิบสองบาทมายังไงคนดูโอ้โหยี่สิบสี่บาทสวยแบบนี้แหละมา จัดไปพี่มาดิครับไปกันยาวๆเลยนะจ้าคนดูโอ้โหห้าสิบห้าบาทนะครับผมคุณผู้ชมครับมายังไงไงเราต้องสู้ต่อไปนะจ้าคนดูโอ้โหหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสองบาทนะครับผมคุณผู้ชมครับมายังไงโอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมาดิครับเอาเลื่อนว่ะ แบบนี้แหละมา จัดไปพี่มาโอ้โหหนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้าบาทนะครับผมคุณผู้ชมนะครับมา สุดท้ายเป็นยังไงครับไม้สุดท้ายเป็นยังไงครับนะเออถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะครับผมมา จัดไปพี่มาไปกันยาวๆเลยโอ้โหพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมนะเจ็บคอพี่นะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับผมนะใช้เวลาพี่ได้กำไรมา ห้าพัน แล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมลาก่อนนะครับผมนะเออถ้าผู้ปีก็ขอโทษขอไปด้วยนะจ๊ะ